จั่งซี้ค่ะ
สวัสดีครับ มีคอมเมนต์หนึ่งพี่เขาถามดีดีนะผมน่าตอบอยู่ มีคอมเมนต์หนึ่งนะครับ พี่เขาบอกว่าทำไมไม่ทำค่ายมวย อันนี้ผมคิดไว้อยู่ครับ น่าสนใจ น่าสนใจอยู่นะ ผมมองไว้อยู่ ผมว่าผมอยากทำค่ายมวยอยู่ แต่อาจจะทำแบบ อาจจะทำมีเงินนะครับ ถ้ามีงบอาจจะทำแบบประดับในความที่เราเป็นนักมวยจั่งซี้นะครับ เป็นนักมวยเราได้มีอิหยังเพราะมวยจั่งซี้นะ เราน่าจะทำประดับไว้ เพราะว่าก็มองไว้อยู่อะ แต่อาจจะบ่ทำแบบจริงจังแบบเป็นอาชีพมวยเลยจั่งซี้ อาจจะยังบ่ทำนั่นนะ แต่อาจในอนาคตอาจจะมองไว้อยู่ ถ้ามีเงิน ไอ้ทำค่ายมวย เวทีมวยไว้จั่งซี้นะ ไว้ประดับ ไว้ซ้อมเล่นๆ ออกกำลังกาย อาจจะมีเด็กน้อยมาซ้อมบ้างนิดหน่อยจั่งซี้นะครับ แต่ถ้าจะให้ทำแบบจริงจังเลยเนี่ย ผมมองว่ามัน เราบ่ได้ใช่คนรวยที่มีอาชีพแบบสามารถที่จะเลี้ยงนักมวยได้อย่างนี้นะครับ มันจะลำบาก เพราะว่าพ่อผมเคยทำมาก่อน คือทำมวยนี่รายจ่ายมันเยอะมาก ในการเดินทาง ในการที่พัก เวลาไปชกจั่งซี้นะครับ การซื้อ การอยู่ การกิน การรักษาพยาบาลจั่งซี้นะครับ หลายๆ อย่าง ถ้าเราบ่มีอาชีพที่สามารถเอาเงินส่วนนั้นไปลงกับมันเยอะๆ ได้ ผมคิดว่ามันลำบากนะครับ ถ้าทำค่ายมวยนี่ ผมก็เลยมองไว้ว่า เลยบ่ได้สนใจอยู่แหละ มองไว้อยู่ แต่ยังบ่ได้จะไปลงลึกกับมันมากกับคำว่าทำค่ายมวยนะครับผม ก็อาจจะทำ ถ้ามีเงินจริงๆ นะครับผม อาจจะทำแบบไว้ประดับ ไว้ออกกำลังกายในบ้านจั่งซี้นะครับ อาจจะมีเด็กน้อยอยากเรียนอยากซ้อมอาจได้ แต่ว่าตัวผม ผมคิดว่า งานของผมถ้าในอนาคตเลยเกษียณมวยไป ผมมองว่าผมบ่ค่อยถนัดในการที่จะบริหารในการทำมวยนะ แต่ถ้าทำเลยก็เป็นเลยแหละ เพราะว่า
เรื่องเมืองไทยตัวละ 450 บาทต่อขีดค่ะ
มันก็เป็นอาชีพของเราอยู่แล้วนะครับ ในการซ้อมมวยนี่ แต่ว่าการที่จะบริหารให้มันเกิดเงินเกิดรายได้ขึ้นมาในคำว่าค่ายมวยนี่ ผมยังบ่ค่อยถนัดเก่งปานใด เพราะว่าผมก็บ่เคยทำมาก่อน แต่พ่อผมเคยทำมาแล้ว
เรื่องเมืองไทยตัวละ 450 บาทต่อขีดค่ะ
ก็ลำบากมากเป็นหนี้เป็นสินก็เพราะว่าคำว่าทำมวยนี่นะครับ เพราะว่ารายจ่ายเยอะ ไหนค่าน้ำมัน เวลาสมัยก่อนงานวัดเยอะ งานวัดเยอะ พาเด็กน้อยไปต่อยจั่งซี้ก็ต้องมี
บ่รู้งงบ่เข้าใจ
แม่น ค่าน้ำมัน ค่าน้ำมันไปเปรียบมวย เดี๋ยวนี้เอามองไปถึงขั้นจะไปต่อยแล้ว ค่าน้ำมันเลย ค่าที่พัก
ไป อืม
ที่พักเนี่ยต้องมีค่าอยู่ค่ากิน ทั้งไปทั้งกลับ จั่งซี้นะครับ ค่าตัวมาเขาก็
เราคาโตไปเลย
แม่นมันก็บ่ได้เยอะมากมายพอจะได้แบ่งพอจะเป็นรายได้ได้ จั่งซี้นะครับ ถ้าเล่นก็เสียไปอีก ถ้าเกิดแพ้ถ้าเกิดชนะก็ได้บ่เท่าคุ้มที่รายจ่ายไปจั่งซี้นะครับ
ที่เมืองไทยตัวละ 450 บาท
ก็อาจจะ ลำบากถ้าเราบ่ได้ร่ำรวยหรือมีอาชีพที่คอยหนุนมวยได้จั่งซี้นะครับ แต่ถ้าเฮ็ดเก่งดังเป็นอาชีพแบบเหมือน มวยดังเข้ารายการใหญ่ค่าตัวหลายแสนจั่งซี้ก็อาจจะ
ที่เมืองไทยตัวละ 450
เลี้ยงได้ แต่เราสิมาปั้นสร้างขึ้นมาจั่งซี้ผมว่าลำบาก แต่ถ้าทำเป็น ทำค่ายมวยเป็นคอนเทนต์เป็นถ่ายไปจั่งซี้ผมว่า ก็พอได้อยู่ ก็น่าจะพอได้อยู่ทำเล่นเล่นถ่ายคอนเทนต์อาศัยว่าได้ถ่ายคลิปถ่ายหยังจั่งซี้อาจจะเป็นรายได้ได้อยู่จั่งซี้นะครับ ไอ้ทำสอนเด็กน้อยในชุมชนอาจจะ ในหมู่บ้านเพื่อให้ห่างไกลยาเสพติดจั่งซี้นะครับ ให้ได้ออกกำลังกาย ให้เด็กน้อยได้อยู่ในระเบียบวินัยจั่งซี้ก็ผมว่าพอทำได้ แต่อาจจะบ่เลี้ยงไว้ในแบบเป็นค่ายเป็นจั่งซี้นะครับ เพราะว่าเราบ่ได้มีอาชีพเป็นแบบราชการหรือเป็นอิหยังที่จะมีเงินมา support ตรงนี้ได้เยอะนะครับผม ก็ พี่ที่คอมเมนต์ไว้ว่าทำไมไม่ทำค่ายมวยนี่ อันนี้น่าสนใจเลยล่ะ
ค่ะ
ผมคิดไว้อยู่นะครับ ถ้ามีเงินหรือ
ลง ไลน์เลยได้นะคะ
ต่อยมวยได้มาเยอะๆจั่งซี้อาจจะนะครับ คิดไว้ ก็มีพื้นที่อยู่
ที่จะมาประมาณ
แต่ว่าการที่ลงทุนลงเวทีทำหลังคาทำ
3-4วัน จะบอกส่งให้ค่ะ
พื้นที่ซ้อมจั่งซี้อุปกรณ์มวยจั่งซี้อาจจะนะครับ ถ้ามีสปอนเซอร์เนี่ยก็น่าสนใจนะ สปอนเซอร์แบบใส่สีเสื้อจั่งซี้นะครับ แต่ในอนาคตนะครับ ตอนนี้ผมยังชกมวยอยู่ อาจจะยังบ่มีเวลาที่จะทำ แต่ว่าถ้าชกเสร็จถ้าผมทำไว้
อ
ถ้าผมืทำค่ายมวยไว้นะ
ม
เวลาชกเสร็จจั่งซี้ว่างจั่งซี้ออกกำลังกายกับลูกๆกับเด็กน้อยในหมู่บ้านได้ผมว่าดีเดะ
อืม
น่าสนใจอยู่แบบนี้ว่าจั่งซี้นะครับผม ก็แค่นี้ครับขอตอบคอมเมนต์พี่คนนี้ไว้พี่เขามาเห็นก็นี่แหละครับ ความคิดเห็นผมประมาณนี้แหละในการ ว่าทำไมยังบ่ทำมวยนะครับผมก็คิดไว้อยู่อยากทำอยู่แต่ผมก็บ่ได้ดังมากพอจะได้มีลูกศิษย์
เที่ยวเมืองไทยใหญ่สุด
ต่างชาติต่างหยังมาแล้วผมก็
ของเอ
บ่รู้ว่าจะบริหารแล้วมันจะไปได้ดีบ่จั่งซี้นะเลยยังบ่กล้าคิดหวังว่าอยากจะทำในทำนองแบบเหมือนที่คนดังๆเขาทำจั่งซี้นะครับค่ายมวยนะครับผมขอบคุณครับฝากไว้ในคลิปนี้ครับผม